สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วครับ วันนี้จะไปไหนกันครับ วันนี้จะไป ตีเก๋าครับ
ถามเองตอบเอง
<laughs> ไปตีเก๋าครับ วันนี้สมาชิก3คนนะครับ เท่านะครับ แล้วก็ เอกครับผม วันนี้3คนครับ
เนี่ย
อากาศดีมากครับวันนี้ ครับ
ใหญ่อยู่
เดี๋ยวตามชมครับวันนี้ไปกับ บังหมานะครับ วันนี้หมายที่จะไปก็ ไปเล่น ปลาเก๋านะครับ ตีปลั๊ก ปลาเก๋าตามข้าง กองหินนะครับผม ตามชมกันครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกนะแต่มัน
อุปกรณ์พร้อมครับ
มั่วกับกระชัง
โอ้โห
ไปลุยกันเลยครับ
เนี่ยเอกใครรู้เนี่ย ใครดีอยู่
ดีนะ
Let's go ดูแล้วครับ
เอ้าอะไรวะ
อุ้ย
อุ้ยก็ ข้างไฟครับข้างไฟ ยอดเลย หมดแล้วครับ
อุ้ย
หมดแล้วครับ
หมอนขิดมาแล้วหมอนขิดมาแล้ว อุ้ย
หมดแล้วครับ
มันขึ้นมา มันขึ้นมา มันขึ้นมา
เอาเรื่องอยู่
ว้าว
เท้า ชนหัว
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยว
ระวังหลุดระวังหลุด
เดี๋ยว
นิดเดียว
ติดนิดเดียวติดนิดเดียวติดนิดเดียว
เอาวนมา
โอเค
วู้ฮู้ ยัดแค่
เอาเดี๋ยว
เอ๊ะชัดมากเลยเดี๋ยวนะ ไปพามาดู
วู้ฮู้
ไป
อาลามะ อาลามะ
ว้า
เอ้ย
เขามาทีหลังดังกว่า โอ้โหถ้ำทะลุถ้ำทะลุ
ปะมงนี่กินสักแล้วอยู่มั้งนะ โอ้ข้างล่างลึกดีจังเว้ย กี่เมตรเนี่ย ไม่วันนี้นะมีผงแดงบ้างนะผงข้าว ปะมงน่าจะยังนะสักเคส
หัวอะไรมันนะ
ครับ
มองให้ไม่รู้แล้วลงบ้านเนี่ย ขึ้น ตั้งค่าก่อน <laughs>
น้ำลึกหน่อยก็น้ำมันลึก
แต่ว่าข้างล่างไม่มีตัว
นั่นแหละ
เดี๋ยวผมหาแนวดิ่งก่อน
อ๋อไอ้จิกเหรอ
ครับผมว่ามันตามปลั๊กมาแน่
ลองดูครับ
ไม่เป็นไร
โดนแล้วครับ
มันซ้ำมันซ้
เท่าโดนแล้ว พอนเข้าไป
ำโอเค
เป็นไง
มันซ้ำสุดยอด
เอา gripper ครับ
ดอกแดง
gripper อยู่นี่มี
มีใช่ไหมโอเค ตรงไหนนะ
ดอก
มันต้องมีเพื่อน
นี่
มันซ้ำมันซ้ำ
เอาอย่าให้เพื่อน
เอาอีกทีไป
สักทีนะอย่างคนเดียวแล้ว เมื่อเช้าเปิดอย่างเท่เลย
โอเค
ออกมาดิ
เดี๋ยว
ไปสวยเลย
โดนอีกแล้วครับ
ดีแล้วครับบอกแล้ว
สวิงสวิงสวิง
ตัวแรกมาตัวสองก็ต้องมี
หล่อจริงเขา
โอเคย้อนเลย
โอ้ยดอกแดงแล้วโอ้โหเขาใส่แต่ดอกแดงจริงไหม
ไอ้ดำๆเราไม่ชอบ
ตีไล่สายครับ สายแน่น ต่อสาย
โอเคนะ
โอเคครับ
โดนแล้วครับ
อ้า
โอ้ย
ยมาแล้
เอาจน
ว
เข้ามาแล้ว
ได้
บอกแล้วต้องขึ
พอเปลี่ยนที่ปุ๊บเอาทันทีเลย
้นหัวเรือ ครีมก็อยู่นั่น gripper ก็อยู่นั่น
ระวังมือนะ
วางนี้โดนแล้ว
ระวังมือนะครับ เอา gripper นี่หนีบก่อนนะเสียวเหลือเกิน
โอเค
ระวังนะต้องระวังให้จงหนักเลย มันสะบัดทีเดียวแหละ กดเหยื่อก่อนเลย
เดี๋ยวนะครับมัน
นั่นนะลูกนะลูก
ติด อ๋อ
หลังเพื่อนเลย
ครับ
ดูดูอะ
อ๋อ เรากูดูนะ
จิกเข้าไปจิกกระมอง
ตรงนั้นผมไปเอามาเยอะ
เห็นบางอาบูว่าไปกับไตศักดิ์ ไปตีขอบหน้าผา
กินข้าวครับ
โอ้โดน
นะเพื่อนๆน้องๆ
ตั
เป็นไงบ้าง
วใหญ่ แต่ว่าต้องเอาเหยื่อดำลึก
ข้าวหมกครับ
5 เมตร
5 เมตร 6 เมตร
แต่มันก็ไม่เสมอไป
ลม พัดเย็นสบายครับกินข้าวก่อน
ใช่ เพราะว่าหน้าผายังไงมัน
มันเป็นหน้าผาแต่ว่า
ใช่มันเป็นหน้าผา
ตรงนั้น
สู้ถ้า
อ๋อครับ
เก็บภาพแล้วเหรอ
ว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างมาก
เหรอ
ครับผม ค่อนข้างมาก ได้
จบไปอีกทริปครับสำหรับวันนี้ครับ
หลายชนิด
อุ้ยเอาชัดๆหน่อย
ชัดมาก ปลา ไม่ต้องนับนะครับวันนี้
ไอ้ยา
ถือว่ามาหาประสบการณ์
อ๋อตกปลามา100 กว่าปี
<laughs>
<laughs>
เปิดให้ดูเปิดให้ดูผลงาน
ไปหมานนะครับ ไม่อยากจะเสร็จเลยปลาไม่ได้เลย ตกยังไงวะเขาตกกันยังไงเนี่ย
เอา
เอ้ย ตกกันเป็นไหมครับ ปลาน่ะ
เที่ยวนี้สงสัยจะไม่เปียกเหมือนเที่ยวนั้น <laughs>
วันนี้ก็ได้น้อยแต่ก็ได้นะครับผม
เที่ยวนั้นไปถึงฝั่งเปียกกัน
แค่นี้ก็เปียก
อากาศดีครับ
คันผมไปไหน
หรือว่าเรา
ลากันไปก่อนครับสำหรับทริปนี้ครับ
แล้ว
อยู่ฝั่งอยู่หลังเกาะฝั่งนี้ไม่โดนลม
ทริปถ่ายไม่ค่อย จังหวัดถ่ายไม่ได้ปลา
ออกมาโผล่ไปฝั่งนู้นอาจจะมีลมใช่ไหม
เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผมสวัสดีครับ